สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะผ่านไพ่ Tree Keeper Oracle ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะอ้าวแย่งกันออกตลอดเลย อันนี้จะ พลังงานเขาจะซับซ้อนนิดนึงนะ Tree Keepers Oracle นะคะ Keeper Truth Keeper of Boundaries ขอบเขต Keeper of Wonder Keeper of the Game Keeper of Innocence เป็นพลังงานที่ซับซ้อนนิดนึงค่ะเพื่อนๆนะ คารุครูบาอาจารย์ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอเป็นประโยชน์ในที่ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยค่ะนะ เป็นพลังงานแห่งผู้พิทักษ์นะคะเพื่อนๆ Keeper เนี่ยท่านสื่อถึงพลังงานแห่งการคุ้มครองค่ะ แห่งการนำทางนะ เป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้ในระดับสูงค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคือเรียกว่าผู้พิทักษ์5พลังเลยเนาะ เปิดเส้นทางแห่งปัญญา ความมั่งคั่ง ความรัก ความสว่างไสวนะ เรียกว่าเป็นพลังงานแบบนั้นเลยค่ะนะ เป็นกลุ่มพลังของผู้พิทักษ์อะค่ะนะ ที่คอยชี้นำพลังชีวิตให้เราสง่างามให้อย่างเงียบๆ เป็นผู้พิทักษ์แบบกลุ่มผู้พิทักษ์กลุ่มเรียกว่ากลุ่มนำพาพลังชีวิตเราอย่างเงียบๆ แต่ว่าเงียบงาม ทั้งทางจิตวิญญาณทั้งทางโลก คือช่วงนี้พลังงานทั้งหมดชัดเจนว่าเพื่อนๆกำลังเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่ตรงกับพรสวรรค์ของตัวเองมากที่สุดในรอบหลายหลายๆหลายๆปีเลยค่ะเพื่อนๆนะ เนี่ยในรอบหลายหลายๆปีเลย เป็นพลังงานผู้พิทักษ์ท่านอย่าง Keeper of Truth อะค่ะนะ พลังงานตรงนี้ท่านพูดถึงความจริงของจิตที่กำลังเปิดเผยเนาะ เป็นสิ่งที่สับสนอะไรต่างๆเนี่ยมันกำลังจะชัดแจ้งขึ้น Intuition คือพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แข็งแรงมากอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่น่าจะเฉพาะทางเนาะ งานดูดวงงานทางจิตงานไพ่เนี่ยค่ะนะ เด่นค่ะนะ เพราะเรื่องทางโลกเนี่ยจะค้นพบ สัจจะความจริงบางอย่างนะ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับคนรอบตัว หรืออาจจะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะนะ ไม่หลงทางค่ะ มี Keeper Boundaries ค่ะนะ Keeper Boundaries เป็นพลังงาน เป็นเทพผู้พิทักษ์ เป็นพลังงานแห่งขอบเขต เป็นเทพผู้คุ้มครองที่ตัดพลังลบ พลังหนักๆ สิ่งอะไรที่สูบพลังเนี่ยค่ะ ท่านตัดให้เอาออกไปจากชีวิตเลย เป็นช่วงล้างสนามพลังงานให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าในทางโลกแล้วเนาะ ใบนี้เนี่ย ใบนี้ในทางโลก ท่านบอกว่าคุณเริ่มตั้งขอบเขตอะค่ะ ขอบเขตใหม่ในงานในความสัมพันธ์ เพื่อนๆอาจจะขยายขอบเขตไปหลายๆทางอะค่ะนะ อาจจะไปทางพอดแคสต์หรืออะไรก็ตามเพื่อนๆแบบ ไปหลากหลาย แล้วก็ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยอาจจะมีผู้ติดตามมากขึ้นหรืออะไรก็ตาม มันทำให้เพื่อนๆมีพลังเหลือสำหรับสิ่งที่ใช่จริงๆค่ะนะ มี Keeper of Innocence นะ เป็นผู้พิทักษ์แห่งความบริสุทธิ์ค่ะนะ สวยเนาะ ใสๆ เขียวเขียว มีสัตว์ มีอะไร เป็นพลังเหมือนเด็กในใจ เพื่อนๆกำลังกลับมาค่ะนะ มีความเบาสบาย ใสๆ บริสุทธิ์ มีความเชื่อในสิ่งดี มีความ คือเบื้องบนช่วยฟื้นพลังบุญเก่าให้เพื่อนๆนะคะนะ เรียกว่าถ้าทางโลกเนี่ยโอกาสใหม่ที่บริสุทธิ์ที่จริงใจก็เข้ามา มีคนอยากช่วยเหลือด้วยนะ แบบอยากช่วยเหลือหวังดีจริงๆอ่ะ หวังดีจริงๆอ่ะ เข้ามาค่ะนะ Keeper of Wonder ไหม เหมือนมีแบบ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบล้อมอยู่เนาะ โอบล้อมช่วยเหลือแบบ อบอุ้มอยู่ Keeper of Wonder เป็นผู้พิทักษ์แห่งความอัศจรรย์ค่ะนะ เป็นพลังของปาฏิหาริย์เล็กๆที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วล่ะนะ เช่นเพื่อนๆนึกสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นมีสิ่งนั้นเลย คือจิตสร้างสรรค์สูงมากเหมาะกับ เพื่อนๆที่จะทำคอนเทนต์เนาะงานศิลป์ แบบนี้ก็ได้ค่ะไพ่ทาโร่ก็ได้นะ ใครชอบนะ งานทางธรรมอะไรเงี้ย งานทางใช้ AI ตัดแต่งคลิปเสียงอะไรเงี้ยได้หมดค่ะนะ มันจะมีข่าวดีด้วยนะ ทำให้เพื่อนกลับมาตื่นเต้นกับชีวิตอีกนะเนี่ย อันเนี้ย มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ด้วยค่ะนะ Keeper of the Game คือผู้พิทักษ์แห่ง การละเล่นในชีวิตแห่งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แห่งเส้นทางในชีวิต มันเป็นประตูการเปลี่ยนผ่าน มันเป็นเฟสที่มีพลังบุญสนับสนุนเพื่อนๆอย่างแท้จริงเนาะ มันเป็นโอกาสใหม่ช่องทางใหม่ การเงินขยับ ผู้ใหญ่เปิดโอกาสอะไรประมาณนั้นนะคะ โดยรวมก็จะนิ่งดูนิ่งดูมั่นคงค่ะเพื่อนๆเนาะโดยเฉพาะงานด้านจิตวิญญาณ งานไพ่งานสอน งานคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะนะ เพื่อนๆทำได้อย่างแน่นอนค่ะนะ มันเข้าสู่เส้นทางที่เป็นตัวจริงของตัวเอง และถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์เนาะ ถ้าไม่ลืมคลิปนี้จะเป็นเฉพาะเจาะจงนะ แต่ไม่รู้ว่ายังไง แต่เรามองว่าเขาเป็นแรนดอมอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพลังงานรวมนะ พลังงานบุญ พลังงานบวก เพื่อนๆอาจจะใช้พลังงานนี้ไปแนะนำคนอื่นได้นะคะ ไปแนะนำคนอื่นได้ อาจจะมีพลังงานนี้อยู่ แต่ยังไม่คิดอยากทำอะไรในตอนนี้ก็เป็นไปได้หมดนะคะ เพราะว่ามันกำลังนิ่งๆอะ มันนิ่งๆอย่างมั่นคงอะเนาะ เพราะฉะนั้นมันเดินสู่เส้นทางที่เป็นตัวของตัวเอง มีโปรเจกต์ใหม่ๆก็จะเริ่มเกิดขึ้น โปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราพูดถึงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเรื่องเด่นๆก็คือ ทำในสิ่งที่จริงใจต่อจิตอะเนาะ มันจะได้เงิน จะมีคนเห็น จะเติบโตเร็ว มันหลังจากเนี่ย boundaries ออก หลังจากเพื่อนๆจัดขอบเขตชีวิตใหม่ๆของเพื่อนๆนะคะ เงินจะไหลงานจะดีนะ เป็นงานที่เพื่อนๆรักด้วย รายได้หลายทางค่ะ ไม่ใช่ทางเดียวนะ มีโชคเล็กๆจากบุญเก่าด้วยค่ะเพื่อนๆ จากความบริสุทธิ์ใจ น้องๆ เพื่อนๆที่เป็นน้องๆ คุณน้องอาจจะถามว่าความรักความสัมพันธ์ล่ะ เกิดจากการตั้งขอบเขตเนี่ยมันชัดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าใจพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน มันมีพลังการให้อภัยสูงมากเลยนะ คุณจะครองคู่ได้คุณต้องมีพลังความรักความเมตตาการให้อภัยที่สูงมากๆ บริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์ใจต่อกันค่ะนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณพร้อมเริ่มต้นใหม่แบบ ปลอดภัยแบบสบายใจแบบไม่เร่งรัดไม่บีบบังคับอะค่ะนะ ถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วสบายใจนั่นแหละ คนที่ใช่ละนะ intuition ของตัวเองมันจะแม่นที่สุดเลยนะช่วงนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมที่ขอบเขตชีวิตตอนนี้มันชัดเจน เพราะฉะนั้นประตูงานเปิดประตูเงินเปิดความรวดเร็วทุกอย่างเปิดหมดเลย เชื่อในปาฏิหาริย์เล็กๆที่จะเกิดขึ้นเถอะค่ะนะ เพื่อนๆมีพลังใจที่เหมือนดูแลเด็กน้อยในตัวเองเนอะ เขาจะนำทางได้ดีมากค่ะนะพลังงานที่ดูแลเด็กน้อยในตัวเองเนี่ยนะคะค่ะนะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณนะคะที่มาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ รักนะคะ ก็ขอพลังงานจากผู้พิทักษ์ทั้ง5ใบนี้ค่ะนะ เป็นพลังงานบุญพลังงานบวกให้เพื่อนๆ ได้เปิดประตูสู่ความมั่งคั่งมั่นคง ความรักสติปัญญาเมตตาเปิดออกในทุกๆวันค่ะนะ เปิดรับสิ่งดีๆจากภายในตัวเองและเบื้องบนค่ะ บุญรักษาคุณพ่อคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ ขอเพื่อนๆถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางโลกและทางธรรมร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีถั่วกันทุกท่านทุกคนเทินฉัพพนันไดฉัพพนันไดฉัพพนันไดค่ะสาธุสาธุนะคะ แวะมาคุยกันเยอะๆนะคะ พลังงานดีมากเลยค่ะ